สวัสดีค่ะ วันนี้วรากรสมุนไพรนะคะ จะมานำเสนอเรื่องว่านหรือไม้มงคล ในรายการตำนานต้นไม้สายมูนะคะ ว่านที่เราจะนำเสนอในวันนี้มีชื่อว่า ว่านลูกไก่ทองค่ะ ลักษณะของว่านลูกไก่ทองนะคะ ในตำราระบุเอาไว้ว่า หัวเป็นดั่งลูกตาลสุก มองไปคล้ายหัวของลูกไก่ เพราะมีขนเล็กๆขึ้นฟูทั่ว หัว ตอนล่างจะมีลักษณะคล้ายลูกจากที่งอกใหม่ๆ ติดกัน สีของขนมีสีเหลืองแก่และเหลืองอ่อน บางทีก็มีสีน้ำตาลจัดเป็นวงๆอยู่ท่ามกลางสีเหลือง นับว่าเป็นว่านมหัศจรรย์ชนิดหนึ่งที่ทุกคนควรมีไว้ในบ้าน เมื่อใดได้ยินเสียงคล้ายลูกไก่ร้องกุกกุกกุกมาจากหัวว่านนี้ วันดีคืนดีเคยมีผู้คนได้ยินกันมามากแล้ว แปลว่าเจ้าของผู้เลี้ยงกำลังจะได้รับลาภยศสรรเสริญมีมหาโชคในไม่ช้า ควรจุดธูปบูชา1ดอกจะได้ผลเร็วขึ้น ส่วนสรรพคุณทางสมุนไพร ว่านตัวนี้สามารถห้ามเลือดได้ในทันทีทันใด โดยใช้ขนของว่านลูกไก่ทองนี้โรยไปในแผล จะทำให้เลือดหยุดไหลทันที และอีกอย่างหนึ่ง หากเมื่อใดเกิดโรคร้ายแรงระบาดแก่สัตว์เลี้ยงในบ้าน ท่านให้ถอนเอาขนว่านลูกไก่ทอง ไปแช่น้ำให้สัตว์เลี้ยงเหล่านั้นกิน จะช่วยให้พ้นโรคร้ายได้ นับถือกันมานานแล้ว ว่านตัวนี้เป็นว่านที่มีความน่ารักนะคะ คือเขาจะเป็นหัวกลมๆขนาดใหญ่ขนาดเล็กนี่ก็แล้วแต่ผู้เลี้ยงหรือแล้วแต่จะหามานะคะ ของเรายังถือว่าเป็นหัวขนาดเล็กอยู่ ไม้ว่านต้นนี้นะคะ เป็นพืชตระกูลเฟิร์น นี่เห็นลักษณะใบอ่อนเขาไหมคะ ใบอ่อนของเฟิร์นที่เริ่มเกิดใหม่นะจะเป็นสีเขียวแล้วก็ม้วนนะคะ อันนี้ตามโคนต้นเขาก็จะมีขน ดูลักษณะของใบ ใบก็คือจะเป็นใบเฟิร์น ว่านอันนี้จะพบตามป่าดงดิบนะคะ จะเป็นดิบแล้งดิบชื้น ก็จะเจอนะคะ อีกชื่อหนึ่งของเขาถ้าเป็นชื่อเรียกก็คือต้นหัสแดงนะคะ มันจะมีหัสดำหัสแดง ต้นนี้เรียกว่าต้นหัสแดงนะคะ ของที่ร้านเลี้ยงขนจะไม่ค่อยฟู เพราะว่าโดนน้ำฝนหนักมาก รดน้ำบ่อย จริงๆ ถ้าอยากให้ขนฟูก็คืออย่ารดน้ำให้โดนนะคะ แล้วก็ไม่ให้น้ำฝนโดน แล้วเขาจะมีวิธีอีกวิธีหนึ่งก็คือ อมเหล้าขาวพ่น ไม่ใช่อมกลืนนะคะ อมเหล้าขาวแล้วก็พ่น ขนก็จะขึ้นฟูสวยเป็นสีทองนะคะ นี่เป็นเคล็ดลับของคนเลี้ยงว่านที่เขาทำกัน สมัยนี้เรามีที่ฉีดฟอกกี้เนาะ ก็เลือกเอาแบบฝอยละเอียด แล้วก็ฉีดพ่นบางๆนะคะ เขาให้พ่นวันเว้นวันนะคะ และอีกวิธีหนึ่งก็คือ หลังจากที่เรารดน้ำกะว่าชุ่มพอดีชุ่มพอสมควรแล้วเนี่ย ก็ให้ห่อถุงพลาสติกทั้งกระถางเลย ทำแบบนี้ไปประมาณ1เดือนนะคะ ก็จะสังเกตเห็นขนเริ่มฟูงอกขึ้นมามากขึ้นกว่าเดิม ก็เอาออกมาตั้งได้ตามปกติ แต่ที่ร้านคงไม่ทำนะคะ คงปล่อยไปตามธรรมชาติ เลี้ยงไว้เป็นไม้มงคลประจำบ้านนี่ก็รอเมื่อไหร่จะมีเสียงร้องกุกกุก แต่ถึงแม้ไม่มีเสียงร้องเนี่ย แค่มีว่านปลูกไว้เนี่ย หลายคนก็มีโชคลาภเข้ามา เป็นปกติอยู่แล้วนะคะ เป็นเรื่องเล่าที่ได้ยินกันจนเป็นปกติอยู่แล้ว ก็ถ้าจะปลูกไม้มงคลว่านมงคลสักต้นที่เป็นว่านโบราณแท้ๆ มีลักษณะที่สวยงามน่ารักนะคะ ก็แนะนำเลยต้นนี้ต้นหนึ่งนะคะ ว่านลูกไก่ทองนะคะ วรากรสมุนไพรก็จบการนำเสนอ เรื่องของว่านมงคล ต้นไม้สายมูนะคะ ต้นไม้น่าปลูกเพียงเท่านี้ ชอบกดไลค์ใช้กดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่พลาดการรับชมเป็นคนแรกๆเลยนะคะ วรากรสมุนไพรขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ